สวัสดีครับ วันนี้พบกันนะครับ กับนัทนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ ที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็จะเป็น หกล้อเล็กนะครับ เป็นไซส์เล็ก ช่วงสั้นนะครับ ต่อกระบะดัม สามมิตรนะครับ คอกรั้วสี่เส้น นะฮะ ตัวนี้ ความยาวของตัวกระบะอยู่ประมาณ สามเมตรนะครับ ตัวเล็กน่ารักเชียว กำลังเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับ เครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซีซี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ช่วงความยาวที่ใช้ ต่อตัวถังก็จะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับตัวนี้ ต่อกระบะดัมออกมายาว อยู่ที่สามเมตรเลยนะครับ ต่อมาจากสามมิตรมอเตอร์นะครับรับประกันตัวกระบะ อยู่ที่สามปีนะฮะ คอกรั้วสี่เส้นนะครับ ความสูง ของกระบะดัมก็จะประมาณ สูงเลยหัวเก๋งไปนิดนึงนะฮะ ครับ รถไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะครับเหมาะกับการ ที่จะใช้ วิ่งงาน ในที่คับแคบนะครับอาจจะในเมือง นะครับ หรือว่านอกเมืองก็ได้นะครับอาจจะตามหมู่บ้านที่มันเป็นทางแคบๆมากๆพวกหกล้อกลาง เข้าไม่ถึงนะครับหรือเข้าลำบาก นะครับก็ ใช้ หกล้อเล็กไป นะครับแล้วก็สารพัดประโยชน์ นะครับพอต่อดัมด้วยนะครับ อาจจะบรรทุก หินทราย นะครับไปลงหน้างาน คันนี้นะครับก็ทำฝาท้ายเปิดได้นะครับกรณีที่ไม่ยกดัม ก็สามารถที่จะเปิดฝาท้าย เอาของลงได้นะครับ ส่วนด้านข้าง ฝาข้างนะครับก็ทำเชื่อมตายติดแน่น นะครับไม่สามารถเปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะ เหมาะกับการ ยกดัมเทของลงด้านหลัง หรือไม่อย่างนั้นก็ เปิดฝาท้ายนะครับเอาของลงด้านหลังได้ ก็เป็นไซส์ที่ เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มนะครับเหมาะกับ การ เข้าในพื้นที่ที่ มันถนนมันแคบนะครับ หรือว่า ก็ดูดีน่ารักเลยทีเดียวนะครับ เข้าซอกเข้าซอย ขับง่ายสบายเลยเหมือนเหมือนขับปิกอัพเลยนะครับ แต่คันนี้ก็จะเป็นหกล้อนะครับหกล้อ ล้อหลังก็เป็นล้อคู่นะครับ ตัวนี้เขาก็จะให้ยาง ยางผ้าใบมานะครับ กระทะล้อขอบสิบหกนะยางบิดสโตนนะครับ เป็นไซส์ยางเจ็ดร้อยนะครับ ถังน้ำมันก็มีความจุอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าลิตร ความสูง นะครับ ถ้าวัดจากพื้นดินก็ อยู่ที่ประมาณ สองเมตรกว่าๆนะครับ ไม่น่าเกินสองเมตรครึ่ง ท่านที่ ใช้งานรถ รถดัม ไซส์เล็ก ขนาดนี้นะครับก็สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ดนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับยังไม่จดทะเบียนนะครับไม่ใช่รถมือสองนะครับ รถใหม่เอี่ยมเลยนะครับน่าใช้เลยครับ มือแรก ออกห้างนะครับ